สวัสดีจ้า โอ้ย ดอกจาน ดอกจานบาน ยามเดือนกุมภา มกรา กุมภา มีนา มาสวยงามหลายแท้ พี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่ฮอดน้อง ร้องเพลงดอกจานจักบาทบ่ โอ้ยเนาะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องหลาย แม่นจั่งใดก็ ถ้ากะคองแหน่เด้อ ตอบคอมเมนต์ซ้า ร้องเพลง คืองามคักกะด้อกะเดี้ยแท้ ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง ดอกสีแดง แต้มแต่งของเจ้านวลงาม โอ้ย งาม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  พี่น้องเอ้ย ดอกจาน สัญลักษณ์ ตั้งแต่กี้เป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อันเครือจานเนาะ พากันไปขี่ พากันไปขี่ ไปโหนนำเครือจาน โอ้ย ม่วน โอ้ย เป็นบ่าวเป็นสาว ขี่ก็ไปขี่ ซื่อๆ ก็บ่ขี่ ขี่นำกันนั่งตักกันม่วน ฮู้แซวไปนำกันพี่น้องเอ้ย คิดพ้อดอกจาน คิดพ้อความเก่าความหลัง มางามคักกะด้อกะเดี้ยแท้ ฮอดงามเดือนสี่เดือนห้ามา บานโลด ดอกจาน บานหน้าแล้งเพิ่นว่า งามงาม สัญลักษณ์ของดอกจานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพันธุ์หญ้า เลยพาพี่น้องมาเบิ่งดอกจาน อยากเห็นพี่เห็นน้อง เฮ็ดจั่งใดสิเห็นพี่เห็นน้อง ก็เลยมาเห็นดอกจานพอดี เครือจานเครือใหญ่ใหญ่ มาตุลูดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง หวัดดีจ้า